สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน สุดช่องสุดใจคือเก่าพี่น้อง เราจะตำถั่วตอนเช้าพี่น้อง เมนูตำถั่วกินตอนเช้าพี่น้อง กินข้าวเช้าเนาะ ตำถั่วพี่น้อง ตำใส่หัวกระเทียมพี่น้อง ตำใส่หัวกระเทียมเนาะ ตำถั่ว นะ โคตรยากตำถั่ว ยาวเกินพี่น้อง ต้องใช้ตัดนะ บ่ได้กินแต่เฮิงพี่น้อง ตำถั่ว ซื้อมื้อเช้าเลยเนาะ จะมาขายเด้ จะมาขายมื้อเช้าพี่น้อง ก็ซื้อ กินถั่วยัง ลาบเทานะพี่น้อง ถั่ว ใส่ละ ถ้าแซ่บเลย ตำบ่หลายปานนั้นก็สิกินบ่เบิด ข้อเห็นบ่ ตำถั่ว ขอโทษนะครับ อาย สบายจ้า ตำถั่วปี อ่ะ ก็บ่มีครับ เอ๊ะ ขาดส้มมะกอกนาวพี่น้อง บ่มี มีก็บ่ใส่เนาะ เนาะ ก็แซ่บคือเก่าแล้ว ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปลาซิว ใส่ เอาตอนใส่น้ำปลาพี่น้อง คูลงยาวๆ แล้วก็ใส่ยำจาง แป้งนัว เรียบร้อยเนาะ ขาดส้ม ขาดส้มพี่น้อง มาไปนั่งกินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวเช้าเนาะ ตำถั่ว เผ็ด บ่มีไผกินกับพี่น้อง กินผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้สำสิแดด เผ็ด น้ำแข้วพี่น้อง แซ่บๆ มาแล้วก็ลาขอ <coughs> มาทำนี้ครับ ขอลาปิดคลิปเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อใหม่คลิปหน้า สำบายดีพี่น้อง